พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นของแถวที่ 12 แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็ทำโซ่ 5 แล้วก็มาถึงจุดตรงนี้ แล้วเพื่อนๆทำ C เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำโซ่ 1 แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมค่ะ ตอบอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บไหมทีหลัง ต่อไปเราจะเริ่มแถวที่ 13 นะคะ แอดมินก็จะเริ่มตรงนี้เลยนะคะ ก็โดยการทำโซ่ 3 นะคะ เป็นหลักแรก อย่างนี้นะคะ เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ 1 อย่างนี้ค่ะ โซ่ 3 อย่างนี้นะคะ พอได้โซ่ 3 แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ F อีก 2 ครั้งนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ แล้วแอดมินก็จะเก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ ก็ได้เป็น 3F นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้เป็น 3F แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่ 5 นะคะ 1 2 3 4 แล้วต่อไปก็โซ่ 5 เก็บไหมไปพร้อมเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ พอโซ่ 5 เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ F 1 ครั้งในช่องนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ 2 อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ทำ F ในช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็โซ่ 5 แล้วเพื่อนๆตรงนี้นะคะ เพื่อนๆทำ 3F 1 2 3 แล้วต่อไปตรงนี้เพื่อนๆทำโซ่ 2 ขั้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ 3F ในช่องเดิม 1 2 3 แล้วก็โซ่ 5 แล้วก็ทำ F 1 ครั้งในช่องนี้ทำโซ่ 2 ขั้นนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สับวางกัน ตรงนี้ที่เราทำไว้ 3 อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไป พอมาถักมาถึงตรงนี้เราก็จะทำแบบนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ นี่ค่ะ จุดเริ่มต้น อย่างนี้ค่ะ พอโซ่ 2 เสร็จเพื่อนๆก็ทำ F อีกครั้งหนึ่งในช่องนี้ก็จะได้เป็นตัว V แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามแพทเทิร์นนี้เลยนะคะ 1 2 3 4 5 อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำ 3F 1 2 3 แล้วก็โซ่ 2 แล้วก็ 1 2 3 ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวที่ 14 กันค่ะ มาค่ะ เรามาถึงจุดเริ่มต้นก็คือตรงที่เราเริ่มต้นไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็ทำ 3F 1เดี๋ยวถอดออกก่อน 2 3 ต่อไปทำโซ่1นะคะ แล้วเพื่อนๆทำ F ช่องนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทำ F ทำ T ค่ะ แบบนี้นะ แล้วขึ้นต้นโซ่3พอได้ขึ้นต้นโซ่3เสร็จนะคะ เพื่อนๆทำ 2F ในช่องนี้ 1 2 นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่2พอโซ่2เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เพื่อนๆทำ 3F ตรงนี้นะคะ มุมนี้นะคะ 1 2 3 ได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จเพื่อนๆทำโซ่2พอโซ่2เสร็จนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ F ตรงกลาง แล้วก็ทำโซ่2แล้วก็ทำ 3F มุมนี้ 1 2 3 อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปโซ่2 1 2 พอโซ่2เสร็จนะคะ เพื่อนๆทำ 3F 1 2 3 โซ่2ขั้น แล้วก็ทำ 3F 1 2 3 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เซตหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่2เหมือนเดิมเลยค่ะ 3F มุมนี้ 1 2 3 โซ่2แล้วก็ทำ3ทำ 1F ตรงกลางอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ทำ 3F มุมนี้ 1 2 แล้วก็3ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้1เซตนะคะทุกคนเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ก็เหมือนเดิม นี่ค่ะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ทำ 2F เพิ่มในช่องเดิม อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่2แล้วเพื่อนๆพันหัวเข็มนะคะทำ F 2 ครั้งโดยการรวบพร้อมกัน แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่3อย่างนี้นะคะ พอโซ่3เสร็จนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ F 1ครั้งก่อนช่องนี้อย่างนี้ค่ะ แล้วทำโซ่5แล้วก็ทำ F ในช่องเดิม อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่3แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งทำ F อย่างนี้ค่ะทำ2หลักในช่องเดียวกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่2แล้วก็ทำ 3F 1 2 3 โซ่2แล้วก็ทำโซ่3 1เอ้ยทำ F 3ครั้ง อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ค่ะสำหรับ1เซตนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปจ้า นี่ค่ะ ตรงนี้ก็โซ่2นะคะ 1 2 ทำ F 2ครั้งโดยการรวบพร้อมกัน อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่2ไอ้โซ่3นะคะ แล้วก็ทำ 1F แล้วก็โซ่5แล้วก็ทำ F ในช่องเดิม แล้วก็โซ่3แล้วก็ทำ 2F โดยการรวบพร้อมกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็โซ่2นี่ค่ะ1เซตนะคะทุกคน ต่อไปเราจะมาถึงเราจะมาขึ้นต้นแถวที่16กันนะคะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะ ก็เป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำโซ่3เป็นหลักแรก แล้วก็ทำ 2F ในช่องเดิม ในช่องเดิมอย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไป เพื่อนๆทำโซ่4นะคะ 1 1 2 3 4แล้วก็อย่างนี้ค่ะ ข้ามไปนะคะ แล้วก็ทำ F 3ครั้งในช่องนี้ ในหลักนี้ อันนี้คือ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราข้ามไปนะคะ แล้วมาทำ 3F ตรงหลักนี้ 1 2 3 ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ เพื่อนๆทำโซ่2แล้วก็ทำ F ตรงกลางตรงนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ทำ 3F ตรงหลักนี้ 1 2 3 ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปโซ่4ข้ามนะคะ แล้วก็มา F 1 2 2 3 โซ่ 2 แล้วก็ทำ 3F ในช่องเดิม 1 2 3 นี่ค่ะ ก็จะเป็น 1 เซตนะคะทุกคน 1 เซตจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปจ้า ต่อไปนะคะ เราจะขึ้นแถวที่ 17 กันนะคะทุกคน นี่ถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกครั้ง โซ่ 3 ทำ F 2 ครั้ง อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วต่อไปโซ่ 2 แล้วต่อไปนะคะทำ F 2 ครั้งในหลักเดียวกัน โดยการรวบพร้อมกัน จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็รวบพร้อมกัน อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปโซ่ 4 อย่างนี้นะคะ นี่เอาโซ่ 3 ค่ะ โซ่ 3 นะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ F ตรงกลางนี้นะคะ 1 ครั้งก่อน อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ 5 แล้วก็ทำ F ในช่องเดิม อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่ 3 แล้วก็ทำ 2F โดยการรวบพร้อมกันในหลักเดียวกัน อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปโซ่ 2 ตรงนี้เราโซ่ 2 ตรงนี้เราก็ต้องโซ่ 2 นะคะ แล้วก็ทำ 3F 1 2 3 โซ่ 2 ขั้น ทำ 3F 1 2 3 นี่ค่ะ ก็จะได้ 1 เซตนะคะทุกคน เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปจ้า